รายการ Motor Mania ในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ติดตามกันแบบนี้เมื่อกี้ตั้งคำถามไว้หรือยังนะฮะท่านผู้ชมครับกับวันนี้นะฮะสำหรับใครที่จะอยากจะมีคำถามต่างๆ เรื่องราวที่เอ้ยใครอยากติดแก๊สหรือว่าอยากจะมีอะไรมาถามนะฮะอย่าลืมโทรเข้ามาแล้วกัน ศูนย์ สอง หนึ่ง หก เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า เก้า รวมไปถึงสามารถที่จะส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้นะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม สาม ศูนย์ สี่ แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส ด้วยนะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ สี่ นั่นเอง อย่ารอช้าไปพบกับเขาเลยดีกว่าผู้ชายคนนี้นะครับวันนี้จะมีอะไรมาโชว์นะครับกับพี่ไอซ์ AC autogas ครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ เราจะยืนหรือจะนั่งครับ
หลาย ๆ ครั้งเขาบอกให้เรานั่ง
รออ่ะงั้นนั่งแล้วกันนะครับพี่ครับอ่ะโอเคนะฮะวันนี้ต้องถามเลยอันดับแรกพี่ไอครับวันนี้มีอะไรมาโชว์ท่านผู้ชม
เขาบอกเราเกะกะ ก็เป็นเป็น Product นะครับที่ทางเรานำเข้าเข้ามาหลังจากที่เราได้ทดสอบกันมาสักพักหนึ่งก็คือตัวรางหัวฉีด
ครับ ครับ ครับ
นะครับ เจ้ารางหัวฉีดอันนี้
อืม
นะครับจะชื่อว่ายี่ห้อเคยิน
ครับผม
นะฮะเป็นของญี่ปุ่น
คืออันนี้เนี่ยมันจะอยู่ในรถทุกคันที่มาเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าพี่ใช่ไหม
ก็จะเป็น option เพิ่มเติมนะครับให้กับลูกค้าปกติเนี่ยเราจะใช้รางหัวฉีดของยี่ห้อ
ครับ
Vortex
ครับ
ที่เป็นของอิตาลีนะฮะก็ตัวรางหัวฉีดของเคยินเองก็จะเป็นรางหัวฉีดที่อยู่ในระดับที่พรีเมียมขึ้นอีกก็คือคุณภาพสูงขึ้นไปอีกหนึ่งระดับ
อืม อืมใช่เลยผมกำลังจะถามอยู่ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไงที่แบบว่าเออทำไมพี่ถึงเปลี่ยนมาเป็นในตัวนี้
นะครับ ก็เจ้าตัวเคยินเองเนี่ย
ครับ
จะเป็นจะเป็นโรงงานที่ทำหัวฉีดนะครับโดยเฉพาะให้กับรถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับก็คือ Honda
อืม
ก็ตัวเคยินจะเก่งทางด้านหัวฉีดโดยเฉพาะ
ครับผม
นะฮะอยู่มาวันหนึงก็มีบริษัทบริษัทหนึ่งเขาก็ไปจ้างให้เคยินเนี่ย
ผลิตบ้าง
ผลิตหัวฉีดแก๊สให้เขา
ครับ
เขาก็ develop ตัวหัวฉีดแก๊สตัวนี้ขึ้นมาใช้เมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้ว
ครับ
นะครับก็สามารถฉีดได้ทั้ง แอล พี จี ซี เอ็น จี แล้วก็ไฮโดรเจน
อืมคือแบบว่าได้หลากหลายคือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ผลิตคือในการหัวฉีดน้ำมันใช่ไหมครับแล้วก็มาตอนหลังเนี่ยเขาก็เขาเรียกว่าพัฒนามาจนสามารถที่จะฉีดก๊าซได้หลากหลายอย่างเลยนะตอนนี้แล้วคุณภาพคือความคงทนหรือว่าอ่าเขาเรียกสิ่งที่มันรองรับไว้ฮะในเจ้าตัวหัวฉีดตัวนี้
ฮะ ใช่ ก็เคยินว่ากันว่าเป็นหัวฉีดแก๊สที่ดีที่สุดในโลก
อื้อหือ
นะครับเขาเคลมตัวเองไว้ขนาดนั้น
มีเครื่องการันตีด้วยอะไรแบบนี้
ฮะ ก็ AC ก็จับตัวหัวฉีดของเคยินเนี่ย
ครับ
มาพัฒนาร่วมกับทางกล่อง ECU ของ AC
อืม
เพื่อพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ให้เข้ากับลักษณะการฉีดของหัวฉีดประเภทนี้
ครับแล้วพี่ไอซ์ลองมาแล้วเป็นยังไงบ้างคือ
ผลที่ได้เนี่ยก็คือถ้าเทียบกับตัว Vortex นะครับที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เคยินก็จะ ได้ความประหยัด
อืม
มากขึ้นนะครับอีกประมาณสัก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ
ครับ อืม คือแบบว่าหัวฉีดจากธรรมดาที่พี่อาร์ได้ใช้อยู่ ณ ตอนนี้เนี่ยได้มาเปลี่ยนแล้วเป็นตัวเนี้ย
ฮะ
ประหยัดขึ้นอีก ประหยัดกว่าเดิม คือประหยัดอยู่แล้ว ประหยัดขึ้นอีก
ฮะ
โอ้โห แล้วคือยังไงฮะ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้กับรถทุกรุ่นทุกคันทุกแบบทุกอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ทุกได้หมดเลย
ได้หมดเลย
โอ้โห ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลือกที่เขาเรียกว่าท่านผู้ชมน่าสนใจเลยทีเดียวใช่ไหมครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยแบบว่า
ฮะ
โอ้โห รถใหม่มาไม่อยากจะเขาเรียกว่าเปลี่ยนเป็นใช้ระบบก๊าซอะไรแบบนี้ ก็กลัวต้องใช้รถเก่าอย่างเดียว แล้วถามถึงรถเก่ามีปัญหาไหมในการใช้ตัวเป็นหัวฉีดแบบนี้
ได้ครับ ก็จะมีเคยินจะติดปัญหากันอยู่เรื่องเดียวนะครับ
ครับคืออะไรฮะ
ราคา
ราคาค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า
ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะครับ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้สูงเวอร์เกินไปมากนักนะฮะ
ครับ แล้วเป็น
โดยปกติเนี่ยหัวฉีดวอเทคสมมุติว่าราคา สิบ บาท
ครับ
เคยินก็จะตกอยู่ประมาณสัก สี่สิบ บาท
อืม สี่เท่าเลยเหรอ่ะพี่แต่ด้วยคุณภาพ
ประมาณ
แล้วแล้วระยะการใช้งานล่ะฮะ ปกติได้คือแบบว่าอยู่ได้ทนทานเหมือนกันไหมหรือว่ายังไง
ก็ตัวเคยินจะทนทานมากกว่าตัววอเทค
ครับ
นะครับ ด้วยกลไกข้างในเองเนี่ยจะเอ่อจะเป็นหัวฉีดที่เป็นลักษณะ low maintenance ก็คือไม่ต้องการมาปรับตั้งระยะเหมือนวอเทค
ครับ
นะครับ วอเทค
อืม
ก็จะเป็นหัวฉีดที่นิยมใช้กันในท้องตลาดบ้านเราอยู่แล้ว
คือใช้แบบยาวๆไปเลยว่างั้นเถอะใช่ไหมฮะ
นะฮะ อ่ะใช่
คือไม่ไม่ไม่ได้แตกต่างจากหัวฉีดระบบน้ำมัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเนี่ยก็กว่าจะมีปัญหาสักทีเนี่ยคือโอ้โหเป็นสี่สิบปี
ก็ หลายแสนโลนะครับก็เขารับประกันอยู่ที่ประมาณ
หลายแสนโลอยู่
สองแสน กิโล
โอ้โหสองแสนกิโลนี่ถ้าเกิดว่าพูดถึงเป็นน้ำมันเนี่ยก็ต้องเข้าศูนย์ไปเขาเรียกว่าไปเคลียร์ไอ้ตรงส่วนเนี้ย
คงหมดไปหลายแสนบาทแล้วแหละ
หลายแสนบาทอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะคือเจ้าตัวเนี้ยสองแสนโลนี่คือเขาการันตีมาเลยว่าสองแสนโลโดยประมาณใช่ไหมฮะ
เขาทนได้แน่นอน
คงทนได้แน่นอน แล้วจะพวกวัสดุเท่าที่พี่ไอได้แบบว่าโอ้โหด้วยความที่พี่ไอเป็นวิศวกรอยู่แล้ว แล้วก็มาดูเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับวัสดุ
ฮะก็จะมีมีตัวนี้นะครับที่หลายๆคนเป็นห่วง
ครับ
แต่เจ้าตัวพลาสติกดำๆที่เห็นตัวนี้
ครับ
ตัวนี้คือเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ
อืม
ชนิดพิเศษที่ผลิตขึ้นมาสำหรับเป็นวัสดุที่ใช้ในรถยนต์โดยเฉพาะ
ครับ อือฮึ
นะครับ ก็ความคงทนแข็งแรงป้องกันการแตกหัก แล้วก็อุณหภูมิภายในห้องเครื่องได้อย่างแน่นอน
บางคนคิดว่าเอ๊ะท่อ แอร์ พี วี ซี บ้านเราหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะสีอาจจะคล้ายๆกันแต่ต้องบอกว่าคงทนแข็งแรงแน่นอนแล้วตรงส่วนอื่นล่ะครับ
ไม่ใช่ ฮะ ตรงส่วนอื่นวัสดุที่เหลือเนี่ยเป็นโลหะหมดนะครับ
ครับ
ตัวปลั๊กก็เป็นปลั๊กกันน้ำ
ครับ
ก็อันนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่อง
หายห่วงได้เลย
แน่นอน
นะครับก็ต้องบอกว่าเนี่ยจับเจ้าตัวนี้ยัดเข้าไปสำหรับคนที่เออตอนนี้เนี่ยกำลังกำลังกังวลอยู่หลายๆคนน้องผมคนหนึ่งเหมือนกันรถเก่าตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วอยากจะติดแก๊สไม่ยอมติดแก๊สสักทีอ่ะพี่ไอซ์แต่ว่าแบบกลัวรถแม่แม่ให้มาไม่อยากจะติดกลัวแบบว่าติดไปแป๊บเดียวหายห่วงได้เลยเนาะคือณตอนนี้เนี่ยที่ของพี่ไอซ์ก็ผมเคยเข้าไปดูในเว็บมีเยอะมากจนผมงงว่าเฮ้ยเราต้องเลือกอะไรยังไงอะไรแบบนี้
อืม ก็ Product นะครับ ก็เราเลือกง่ายๆเป็น สอง รุ่นรุ่นหนึ่งก็คือตัว
ครับ
Stack สี่ นะครับ อีก อีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นตัว สามร้อย
ครับ
นะครับ ตัว Stack สี่ เนี่ยสามารถใช้งานกับรถยนต์ทั่วไปในท้องตลาดบ้านเราได้ ครบหมดแล้วละ
ครับผม
ตัว สามร้อย จะเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการปรับจูนเองอัตโนมัติ
อืม
นะครับ เหมือนกับเราซื้อตัวช่างจูนเนี่ยโยนไว้ในรถเราด้วย
ติดไปด้วย
อ่า แค่นั้นเองที่เพิ่มขึ้น
อืม อะไรประมาณนี้อ๋อ ที่เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วคือเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้กับ Stack โฟร์ หรือว่าจะเป็น สามร้อย ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันทั้งคู่ครับ
ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ โอ้ แล้วอย่าง อย่าง อย่างคันนี้ของพี่ไอที่พี่ไอขับมาเนี่ย คือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยได้ ได้ทำการเปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วยัง
ก็ตัวนี้กำลังอยู่ในช่วงที่เราสั่งของเข้ามานะครับ
ครับ
ยังไม่ได้ทดสอบกำลังรออยู่
คือพร้อมที่จะเขาเรียกว่า คือเดี๋ยวต้องมีการทดสอบก่อนแล้ว
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยวพี่ไอซ์หวังว่าจะเขาเรียกว่าให้ลูกค้าได้ใช้สักช่วงไหนดี
ก็คงประมาณช่วงต้นเดือนหน้านะครับที่พร้อมที่จะออกจำหน่ายในเมืองไทย
ครับ แต่เร็วมากเลยนะ ถ้าพูดถึงแบบว่าเออเดี๋ยวต้องมีการทดสอบอีก เดี๋ยวต้องแบบว่าอะไรอย่างนี้อีก คือแบบว่าเออแป๊บเดียวเอง นี่ก็ประมาณเดือนเดียวเองนะฮะ
ก็ตัวหัวฉีดเองเนี่ยมันได้ผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
จากทั้งทั้งโรงงานที่ผลิตรถยนต์เอง หรือว่าจากทาง AC ที่โปแลนด์นะครับ
ครับ
ก็มาถึงบ้านเราเนี่ยผมก็ได้ทดสอบในระยะเวลาประมาณสัก สามสี่ เดือนมาเรียบร้อยแล้วว่าโอเค
ครับ
ความเสียหายอะไรไม่มีเกิดขึ้นกำลังรถยังดีอยู่เหมือนเดิมก็อัตราบริโภคเนี่ยมันประหยัดลงนะครับแล้วก็
หายห่วงแน่นอน ครับ อืมนะฮะ
เอามาเสนอขาย
ครับผม
ตัวหัวฉีดอันนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสีสี
ครับผม
นะครับแบ่งเป็นสี่รุ่น
ครับ
นะครับ จะมีสีฟ้าสำหรับเครื่องยนต์ประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี
อืม
นะครับ แล้วก็สีส้ม
มีแบ่งด้วย ครับ
เครื่องยนต์ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี
ครับ
แล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ซีซี
ครับ
แล้วก็สีน้ำตาล อันนี้จะเป็นสำหรับรถพวกนี้แหละครับ
ครับผม ก็เป็นซูเปอร์คาร์ไปไอ้อย่างนี้เป็นเป็นเป็นสีอะไรฮะ
อันนี้เป็นสีเหลืองครับ
ดูตรงไหนครับพี่
สีเหลืองจะมีสีเหลืองสะกิดอยู่นิดนึง คล้ายๆกับซาลาเปา
อ๋อตายแล้ว อ๋อ แบบแต้มแดง แต้มแดงอันนี้แต้มเหลืองคือมันจะมีอยู่สี่สี
แต้มแดงแต้ม แต้มแดงแต้มเหลือง
ซึ่งเหมาะกับรถ ซี ซี ที่แตกต่างกันว่างั้นเถอะแบบว่า
ใช่ครับ ก็
อ่า พันห้า สองพัน อ่า สองพันห้า สามพันห้า ขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โอ้โห สุดยอด คือแบบว่ารองรับตลาดทุก เขาเรียกว่าทุก ทุกตลาดเลยว่าง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็น city car เอง หรือว่าจะเป็นรถแบบว่าผู้นำขึ้นมาหน่อย แล้วก็รถตู้ก็ได้เหมือนกัน ได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ได้เหมือนกันครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ไอซ์ครับ สำหรับเอ่อผลงานต่างๆ ตอนนี้เนี่ยที่ได้รับกระแสตอบรับมา
ก็ตัวตัวบริษัทของของเราเองนะครับ
ครับ
AC Autogas เนี่ยเราในตัว Product เนี่ยเราเราไม่ได้บังคับให้ลูกค้าว่าในหนึ่งกล่องเนี่ยคุณจะต้องใช้ของเราอย่างนี้เท่านั้น
ครับ
นะครับ ลักษณะวิธีที่เราทำงานเนี่ยเราทำงานเหมือนช่างตัดเสื้อ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งคนเนี่ยไซส์ก็จะไม่เหมือนกันละ
ดูเป็นเคส by เคสไป
ใช่รถยนต์หนึ่งคันอุปกรณ์แบบนี้กับแบบนี้อาจจะแมทกัน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เลือกออกมาสำหรับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ แล้วก็
อืม
ขายออกไปบนท้องตลาด อู่เองก็จะเป็นคนเลือก Product ให้ลูกค้าว่ารถคันนี้ควรจะต้องติดอย่างน้อยก็คือรุ่นนี้ใช้รางหัวฉีดแบบนี้หม้อต้มแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
เพื่อที่จะได้ประสิทธิภาพสูงสุดในการที่เราใช้รถ
ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ยต้องแอบบอกว่าผมเองเนี่ยแอบโทรไปที่ศูนย์ใหญ่ของพี่ไอซ์มาแล้ว เพราะว่าผมเองเนี่ย
โทรไปหาน้องนิด
<laughs> ใช่
<laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมโทรเข้าไป call center ของพี่ไอซ์อ่ะ แล้วผมก็ไปถามว่า
ค่ะ
เนี่ยพี่ครับผมใช้รถรุ่นนี้ครับอ่ามันติดได้ไหมครับ มันติดรุ่นอะไรได้บ้าง มันติดยังไง ผมอยากที่เขาก็จะถามกลับมาว่า เฮ้ย คุณใช้งานยังไงครับ คุณใช้รถรุ่นอะไรครับ ปีอะไรครับ ระบบเป็นยังไงบ้างครับ คุณใช้น้ำมันปกติแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เขาจะได้ตอบโจทย์เราให้ถูก เขาก็จะบอกมาว่า เอ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณใช้รถรุ่นนี้นะ มันต้องใช้แบบนี้ถึงจะดีนะมันจะใช้ได้หนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ อันนี้ก็แล้วแต่คุณเลือกแล้ว เราไม่ได้บังคับลูกค้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วอายุการใช้งานล่ะครับ ทั่วไปคือถ้าเกิดว่าเราติดลงไปแล้วกับเจ้ารถของเราสมมติเอาเป็น รถเครื่อง สองพัน ซีซีแล้วกัน สักหนึ่งสักหนึ่งคัน อายุการใช้งาน มันจะอยู่คงทนมากกว่ารถหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่คงไปกับรถ
ก็ตัวอุปกรณ์แก๊สนะครับโดยปกติเนี่ยอย่างถ้าไม่ใช่ตัวอะไหล่สิ้นเปลืองอย่างเช่นพวกกรองแก๊สหรือท่อยางพวกนี้เนี่ย
ครับ ครับ
กล่อง ECU เองเนี่ยตั้งแต่เรานำเข้ามาเมื่อหกปีที่แล้วนะครับรถที่ติดตั้งเมื่อหกปีที่แล้วกล่อง
ครับ
ECU ก็ยังเป็นใบเดิม
ครับ
นะครับอาจจะมีพวก mechanic part บางส่วนเช่นตัวหัวฉีด
ครับ
นะครับหรือพวกหม้อต้มเนี่ยอาจจะต้องมีการเปลี่ยนทุก หนึ่งแสนห้าหมื่น โล
ครับผม
แต่ถ้า หนึ่งแสนห้าหมื่น โลถ้าเราใช้งานกันปกติเนี่ย